อยากจะขอฝากให้คำทั้ง 4 คำนะซึ่งเป็นคำที่เรา วัดพระธรรมกาย และคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายทั่วโลก ใช้ในการที่จะเสริมสร้างกำลังใจตัวเอง และเป็นคำที่จะใช้กำหนดทิศทางในการ ทำหน้าที่ที่จะถวายมหาสังฆทาน 40,000 กว่าวัด ในวันที่ 22 เมษายน เพื่อบูชาธรรมคุณครูไม่ใหญ่ ในโอกาสอายุวัฒนมงคล 81 ปีเนี่ยให้สำเร็จ มีคำอยู่ 4 คำ ประโยค 4 ประโยคเนี่ยอยากจะให้เราจำให้ขึ้นใจ และกำหนดทิศทางในการทำงานในการรับบุญ และสร้างกำลังใจให้กับตัวเราเองตลอด 4 คำนี้ก็คือ 1. ตามคน นะ 2. นิมนต์พระ 3. สละทรัพย์ แล้วก็ 4. ส่งกลับประทับใจ ซึ่งทั้งหมดเนี่ย4คำนี้มีคำอธิบายหมดเลยนะ ตามคนคือ อย่าให้ใคร ที่รู้จักเราตกบุญนี้เลย ตามเขามาร่วมบุญ ตามเขามาร่วมงาน เพราะว่าคุณยายบอกว่าลูกหลานยายที่มาเกิดเนี่ยมีมากมาย แต่ว่ากระจัดกระจายอยู่ทั่วโลก เพราะฉะนั้นเรื่องตามคนเป็นเรื่องที่คุณยายฝากไว้ 2 คือ นิมนต์พระ อย่าให้เป็นหน้าที่ของกองการคณะสงฆ์อย่างเดียว พวกเราลูกหลวงพ่อผู้นำบุญที่อยู่ทั่วประเทศ แม้จะเหน็ดเหนื่อยในการเดินทาง บางพื้นที่ธุรกันดารแต่เรานำฎีกาเนี่ยไปถวายท่านให้ถึงมือ ไปกล่าวคำนิมนต์ท่านให้ถึงวัดถึงกุฏิสร้างความประทับใจให้ท่านก่อนที่จะมาถึงวัดพระธรรมกาย ให้เป็นที่เล่าลือเป็นที่โจษจันกันไปว่า วัดพระธรรมกายถวายเกียรติท่านตั้งแต่บันไดกุฏิจนกระทั่งมาถึงที่วัดพระธรรมกายเลย ให้เลื่องลือกันไปเลยนะว่าเราเนี่ย นิมนต์พระด้วยหัวจิตหัวใจด้วยกำลังกายกำลังใจและด้วยคำสอนดีๆที่ครูบาอาจารย์ปลูกฝังเรามา ข้อ 3 คือสละทรัพย์ มีมาก ทำมาก มีน้อยทำน้อย แต่ว่าไม่ทำเนี่ยไม่มี เพราะว่าบุญนี้เป็นบุญใหญ่ อย่างที่เล่าให้พวกเราฟังทำสังฆทาน 9 วัด แก้ดวงตกให้เป็นดวงขึ้นได้ใช่ไหมแก้ปีชงใช่ไหมให้เป็นปีที่ใช่ได้ แต่ 40,000 วัดเนี่ยมันพลิกดวงพลิกชีวิตได้ อย่าพลาดบุญนี้คือสละทรัพย์ และสุดท้ายคือส่งกลับประทับใจ พวกเราทุกคนทั้งพระภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกา ในฐานะที่เราอยู่วัดมานาน เข้าวัดกันมาคนละหลายปี เราเข้าใจพื้นที่แล้วแหละว่า วัดมีกี่ประตูเข้าออกตรงไหนอย่างไร ทำหน้าที่ของเราในการที่จะส่งแขกที่เราไปเชิญมาด้วยตัวเองเนี่ยกลับวัด กลับบ้านอย่างประทับใจอย่างปลอดภัยทำให้หมู่คณะของเราเนี่ยงดงามไปด้วยการต้อนรับปฏิสันถาน เมื่อเราจัดงานบุญใหญ่ในครั้งหน้า ท่านจะได้ประทับใจแล้วก็มาเป็นเนื้อนาบุญให้กับเราอีก เพราะฉะนั้นฝาก 4 คำนี้ ให้อยู่ในใจของพวกเราลูกหลวงพ่อหลานคุณใหญ่ทุกคนด้วยเจริญพร